นี่แบบ economy นะคะ ไม่ได้มี seat ที่แบบว่ากว้างหรือแบบมีพื้นที่เท่าไหร่นะคะสำหรับ flight 1ชั่วโมง สวัสดีค่ะพบกับแม่หนูปากแดงอีกแล้วนะคะทุกคนตอนนี้นะคะแม่หนูนะคะก็อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะคะ ในขณะนี้เวลาประมาณ 6:20 น.กำลังจะทำการเช็คอินเอาพาสปอร์ตกับบัตรประชาชนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้คือกระเป๋านะคะทุกคนประหนึ่งไป ยุโรป
วางนอน ตอนนี้น้ำหนักจะเหลือแค่13กิโลค่ะบริษัท
เกิน อันนี้เกินไปเท่าไหร่คะ
อันนี้จะเกินมาอยู่ที่6กิโลค่ะ
ก็คือต้องเอาออก7โลได้ เดี๋ยวย้ายขวดไวน์ตอนนี้น้ำหนักกระเป๋าเกินค่ะทุกคน ก็ <laughs> ต้องทำการ แยกย้าย ขอชั่งอันนี้ว่าเกิน7ไหมคะ
ค่ะ
โลหนึ่ง <laughs> โหลดพอค่ะป่ะ
มีตอนนี้เริ่มเปิดแล้วค่ะบริษัทแต่ว่าด้านในของกินจะน้อยกว่าข้างบนอันนี้เดี๋ยวจะเรียกขึ้นเครื่องประมาณ 7:25มีเวลาประมาณ50นาที
7 ได้ค่ะ อันนี้บาสเกตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นร้านเก
ได้ ว่าเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าเกตกันเพราะว่าหิวมาก บอกแล้วว่าให้ซื้อ30ไม่เชื่อ น้ำหนัก 23.1 นะคะ ซื้อมา 25 เราเหลือเวลาอีกประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่เขาจะเรียกขึ้นเครื่องนะคะ เราก็จะไปหาอะไรรับประทานก่อนนะทุกคนแล้วเราก็จะไปขึ้นเครื่องบินเนาะ ขอบคุณค่ะ แผนนี้นะคะได้มาเพราะว่าเมื่อวันก่อนใช่ไหมคะระหว่างที่แบบแม่หนูนะคะจัดกระเป๋าอยู่แล้วน้องก็สะดุดล้มค่ะทุกคนนั่นก็เป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมมีสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาตรงนี้จริงๆแล้ววันแรกที่โดนเนี่ยนะมี3ขีด1 2 3คือไม่ใช่เป็น R2-D2 แล้วนะเป็นอนาคินสกายวอล์กเกอร์แทนตอนที่แบบว่าอนาคินหันหน้าเข้าหา dark side ทุกคนนี่บอกว่าน่าจะเป็นรอยบากๆนิดนึงนะตอนแรกจริงๆแล้วถ้าเราซื้อประมาณ30 กิโลกรัมอะคือมันจะเพิ่มเงินอีกประมาณแค่100 ถึง 200 บาทใช่ไหมแต่ว่าเมื่อเช้าเนี้ยแม่หนูก็เอะใจแล้วคือมันต้องมากกว่า25 กิโลกรัมแน่นอนเราก็เลยคิดว่าโอเคตอนตี 5เนี่ยว่าจะกดซื้อละแต่ทีนี้แม่หนูไม่รู้ไงว่ามันเป็นกฎที่ว่าเราต้อง add on ในการที่ซื้อกระเป๋าน้ำหนักเพิ่มต้องเป็น4ชั่วโมงก่อน flight บินพอมาหน้า gate ปุ๊บนะพอเราจะแบบมาซื้อกระเป๋าน้ำหนักที่เกินไป6กิโลกรัมคือเขาคิดโลละ300 บาทป่ะคะ350 บาทค่ากระเป๋าน้ำหนักคือแพงกว่าค่าตั๋วเครื่องบินอีกอะเขาก็อนุญาตใช่ไหมให้เราเอากระเป๋าที่จะเป็นแบบว่า suitcase ขึ้นไปข้างบนก็คือเป็น carry on baggage นะคะก็คือประมาณ7กิโลกรัมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือแม่หนูก็เป็นคนที่แบบว่าขี้เกียจแบบพกนู่นพกนี่พกนั่นแบบว่าพลุงพลังเพราะเราก็มีลูกเล็กด้วยก็ตั้งใจที่แบบว่าจะโหลดของลงไปให้หมดอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็คือก็เนี่ย ก็ต้องเอาของขึ้นเครื่องนะคะเป็นแบบว่าใช้สิทธิ์นะคะในการเอา carry on ขึ้น7กิโลกรัมโดยที่เราไม่อยากเสียตังค์เพิ่มนั่นเองเนาะ คือของกินเยอะมากค่ะทุกคน เยอะมากมากกว่า 20 ร้าน แล้วก็เป็นร้านเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะ มี MK ด้วย คือประทับใจความมี MK Express นั่นแหละ เกิดมาไม่เคยเห็น MK Express เพราะว่าที่สุวรรณภูมิไม่มีนะคะ บอกเลย มี Pepper Lunch อ่ะ เอาเบอร์ 2 ค่ะ
สองเป็นหมูนะคะ
ค่ะ เท่าไหร่นะคะ 330
เครื่องดื่ม
เป็นโค้กค่ะ ตอนนี้นะคะตังค์ไม่พอนะคะ เราก็จะเดินมาขอสามี เพราะว่าอีก 200 200
เบอร์เกอร์เนื้อเรียบร้อยค่ะ
Take away ค่ะ รับกลับค่ะ อะไร อะไรครับ ตอนนี้นะคะก็มารับประทานนะคะเบอร์เกอร์คิงด้านนอกก่อนนั่นเองนะทุกคน แต่จริงๆแล้วด้านในเดี๋ยวแม่หนูจะไปหากาแฟทานแล้วกันเนาะ ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่น้องอาทูได้ขึ้นเครื่องบินนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่าครั้งแรกของน้องอาทูเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วเราก็จะมาดูกันนะคะว่าแอร์เก่าอย่างแม่หนูเนี่ยนะคะ เอาตัวรอดได้ไหม ขอบคุณค่ะ ทีละอันลูกทีละอัน อันอื่นมันก็ร้อนอ่ะร้อน เป่าก่อนโอ้ยขึ้น ขึ้นเครื่องไปหนูจะทำตัวดีไหม นี่นะคะ ก็คือโฉมหน้าของเด็กที่ชอบกินเฟรนช์ฟรายมากๆเลยนะคะ คือให้กินไปก่อนนะทุกคน ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงแบบตามใจและ spoil นะคะตราบใดที่น้องจะประพฤติตัวดีนะคะ ในระหว่าง flight บินนะคะ แต่ว่าโชคดีที่ว่า flight บินมันก็แค่ราวๆประมาณแบบ1 ชั่วโมงเท่านั้นเองเนาะ ใครอยากไปเที่ยวยกมือขึ้น โอเค บ๊ายบาย อันนั้นเครื่องบินเปล่า อันนั้นน่ะเครื่องบินนะ อยากจะบอกว่ายังไม่ทันถึงนะคะทุกคน เหนื่อยแล้วตอนนี้ <laughs> ไม่อยากคิดถึงทริปต่างประเทศ ตึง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 ก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องนะคะ เพราะว่ามันเป็น bus gate ไง ก็คือเราต้องขึ้นรถบัสไปเพื่อไปขึ้นเครื่องอีกทีนึงนะคะ แม่หนูก็จะขอแวะซื้อกาแฟก่อน location ดีมากนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ gate เนาะสำหรับใครที่แบบว่ารู้สึกว่าอยากกินอะไร ก็เป็นแบบว่าวินาทีสุดท้ายให้เลือกซื้อนะคะ
100 บาท
นี่ตอนแรกหนูว่าเครื่องจะไม่เต็มนะคะทุกคน ตอนนี้คือเต็มแน่นอน นี่ค่ะพอแล้ว เครื่องบินที่วันนี้ก็จะเป็นของ Air Asia นะคะ คือ Airbus 320 เนาะ เมื่อก่อนนี้ก็แบบแม่หนูก็บินเครื่องนี้ประจำนะคะ ทางออกฉุกเฉินนะคะ ก็จะมีอยู่ 10 ประตูนั่นเองนะคะ 4 Type A 4 Type C <laughs> สามีนั่งงงแม่แบบแม่หนูพูดอะไรอะไรอย่างงี้เนาะ ให้ดู นี่นะคะ สภาพ baby ดู นี่นะคะ เข็มขัดนะคะ ที่เป็น infant seat belt นะคะ ที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะพ่วงกันกับของแม่เนาะ ก็คือจะเป็นตรงนี้นะคะ ทุกคนเห็นปะ อันนี้ก็คือจะเป็นของแม่หนูนะคะ อันหนึ่งแล้วก็จะมีของน้องอาทูที่เป็นอันเนี้ยเอาไว้เกี่ยวนะคะ อยู่คู่กันเนาะ นี่นะคะที่บอกนะคะ เข็มขัดตัวนี้ก็จะเป็นเข็มขัดที่เอาไว้ใช้กับของน้องอาทูอีกอันหนึ่งเนาะนี่พ่วงกัน โอเค ตึ๊บเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ adjust นะคะสาย seat belt เนี่ยให้มันพอดีเนี่ยตรงนี้นะคะ ตอนนี้ลูกเรือก็กำลังทำการแบบว่า cabin secure นะคะ ในการเช็คว่าแบบว่าผู้โดยสารปิดมือถือหรือยังนะคะ หน้าต่างเปิดไหม เครื่องก็กำลังจะทำการ push back เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพน้องอาทูโอเคมากเลยอะทุกคนคือแบบ ดิ ตอนนี้ไปยุโรปได้แล้วพ่อหนู แม่หนูมั่นใจได้อยู่ รูปแบบว่า behave มาก เออ นี่แบบ economy นะคะ ก็คือไม่ได้มี seat business นะคะ ก็คือไม่ได้มี seat ที่แบบว่ากว้างหรือแบบมีพื้นที่เท่าไหร่นะคะสำหรับ flight 1 ชั่วโมง แต่ถือว่าแบบโอเคเลยนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยก็นั่งอยู่บนตัก ซึ่งเดี๋ยวตอนเครื่อง take off นะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องปิดนะคะ สัญญาณพวกแบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายนะคะ
โดยดึงที่สายรัดเข็มขัด
To fasten, insert.
กลัวหูอื้อค่ะกลัวเนี่ย เขาเป็นอะไร เด็กคนนี้ เฮ้ย หูอื้อแล้วอะ อื้อไหมลูก ถ้าอื้อปุ๊บพ่อหนูคว้านมกับคว้าเฟรนช์ฟรายขึ้นมาเลยนะจ๊ะ หลับไปแล้วนะคะทุกคนตอนนี้มันรู้สึกว่าทุกอย่างมัน smooth as silk มากเลย ทุกอย่างมันแบบ smooth มากอะโดยที่แบบ แปลกมากเลยอะ เครื่อง take off แล้ว แล้วก็กำลังไต่ระดับนะคะ ความสูงอยู่เนอะซึ่งไม่ร้องเลยนะคะ ขนาดแม่หนูมีอาการแบบว่าหูอื้อนิดนึงนะ เขาเป็นอะไรของเขา ลูกหนูเป็นอะไรอะทุก ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เครื่อง take off มาราวๆประมาณ 20 นาทีแล้วนะคะ อาทูก็ยังคงหลับอยู่ ตอนแรกคิดว่าเราจะต้องมีฉากดงฉากเด็ดอะไรอย่างนี้เนาะฉากเด็ดของอาทูคือหลับ ไม่รู้จะรีวิวอะไรเลย ซึ่งมันถือว่าดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าอย่างว่าคือ flight วันนี้มันก็ flight แบบ1ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ยากอะไรมาก เพราะว่าเครื่องขึ้นแล้วแบบเครื่องก็ลงแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบถ้า flight ต่างประเทศมันอาจจะเหนื่อยมากกว่านี้ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือแม่หนูคือเลือก flight ที่เช้าที่สุด ซึ่งน้องอาทูตื่นตั้งแต่ตี 5เพราะฉะนั้นแล้วว่าคือน้องก็นอนไม่ค่อยพออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็น trick ของการแบบเราเดินทางกับเด็กอ่อนอยู่แล้ว ถ้าไปยุโรปอย่างเงี้ยก็เลือก flight กลางคืนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เพราะว่าเดินทางตอนกลางคืน 10 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะได้หลับยาวอะไรเงี้ย ส่วน flight เช้าที่สุดก็คือก็ง่วงอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเลือก flight กลางวันก็คงอาจจะลำบากมากกว่านี้เนาะ เห็นไหมที่แม่หนูบอก ตัวนี้จะเป็นเข็มขัดนะคะ infant seat belt เลย ก็คือเป็นเข็มขัดนะคะที่สำหรับเด็กอายุ 0-2 ปีนะคะ จะต้องใช้เนาะ คือถ้ามากกว่า 2 ปีเขาก็จะแบบมีที่นั่งของเขา ซึ่งตอนนี้น้องอาถูก็ขวบครึ่งนะคะ ก็ยังถือว่าเป็น baby นะคะสำหรับสายการบินอยู่
บัตรโดยสารองค์กรและธุรกิจพันธมิตร
Hold us. Thank you.
ท่านผู้มีเกียรติ
สำหรับผู้โดยสารนะคะที่เดินทางพร้อมกับเด็กเล็กนะคะก็คือเด็กทารกนะคะ ก็จะมีตัวนี้ที่เป็น life jacket เนาะสำหรับ infant life jacket นะคะหรือเป็นเด็กเล็กนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวเนี้ย เราเอาลงจากเครื่องไม่ได้นะคะทุกคน คือป้ายชัดเจนมากนะคะว่า do not remove from the aircraft ซึ่งทุกครั้งนะคะ ถ้าเครื่องต้องมีเหตุการณ์ที่ต้องลงจอดฉุกเฉินนะคะ คุณแม่ก็ต้องสวมใส่ให้ตัวเองก่อน ของผู้ใหญ่เนี่ยจะอยู่ใต้เบาะที่นั่งนั่นเองเนาะ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นของเด็ก พอเราสวมใส่ให้เราแล้วนะคะ เราก็ค่อยสวมใส่ให้น้องนะคะ การทำให้ชูชีพมันพองอ่ะทุกครั้งเราต้องไปทำให้มันพองข้างนอกเครื่องบิน ก็คือเราต้องใช้มือดึงใช่ไหมทั้งสองข้างตามที่แอร์ได้มีการสาธิตก่อนที่เครื่องจะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เราต้องไป inflate ข้างนอกนะ เพราะว่าถ้าเราไป inflate ในเครื่องอ่ะชูชีพมันพองแล้วมันจะทำให้เราเนี่ย ออกจากตัวเครื่องลำบากนะคะ ปกติแล้วประตูเครื่องบินก็จะมีประตูฉุกเฉินนะ อยู่ทั้งทางด้านหน้าสุดด้านหลังสุด ระหว่างเครื่องก็จะมี ซึ่งระหว่างเครื่องมันจะอยู่ตรงปีก ซึ่งตรงปีกมันอาจจะเล็กหน่อยอะไรอย่างเงี้ย คือเพราะฉะนั้นถ้าเราแบบว่า inflate life jacket ตั้งแต่อยู่ในเครื่องอะเราก็จะออกไปข้างนอกไม่ได้นั่นเองเนาะ ตื่นแล้ว หน้าตายับยุยี่ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ อีก 20 นาทีก็ถึงแล้วอาทูหลับไปตั้ง 45 นาทีอะลูก เห็นไหม สนุกไหมครับ ขึ้นเครื่องบินครั้งแรก
คืออะไรนะ เก้าอี้หน้าที่นั่งของท่านสำหรับการชำระค่าสินค้าท่านสามารถใช้เงินสด
ถือว่าเป็นเด็กดีมากๆเลยนะคะทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวมามาต้องให้รางวัลแล้ว เมื่อกี้กัปตันก็บอกว่าอีกประมาณแป๊บหนึ่งนะคะ เครื่องก็จะเริ่มแบบ descending แล้วก็คือเริ่มที่จะไต่ระดับลงนะคะ เก่งมากเลยอ่ะ คราวหน้าเราไปไหนดี คราวหน้าหนูอยากไปไหนหมาพาไปหมดเลย ไม่น่าเชื่อนะคะว่าลูกของเราจะประพฤติตัวได้ดีขนาดนี้คือปรับตัวได้ง่ายกับสภาพแบบว่าแบบที่อยู่ในเครื่องบินอะไรอย่างงี้นะทุกคนเพราะว่าแม่หนูเนี่ยเป็นแอร์มาหลายแบบหลายร้อย flight มากเลย
ของนั่งประจำที่รัดเข็มขัดที่นั่ง ทุกชั้นจะขอสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดเหนือศีรษะจะดับลง โปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะ
แล้วเราก็เคยบินกับแบบเด็กทารกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าแบบมันไม่ง่ายเลยนะคะที่แบบจะ handle กับเด็กคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
และตรวจนับสิ่งของของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่ท่านจะลงจากเครื่อง ในนามของสายการบินแอร์เอเชียกัปตันและลูกเรือตลอดจนพนักงานต้อนรับทุกคนบนเที่ยวบินนี้
เด็กคนนึงอ่ะเขาก็เหมือนกับแบบว่ายังพูดจาไม่รู้เรื่องยังแบบยังสื่อสารได้ไม่ดีสิ่งที่เขาทำได้คือเขาก็ร้อง
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเดินทางกับเรา Today
ระหว่างที่เครื่องกำลังแท็กซี่อยู่นะคะ ก็ผู้โดยสารก็ควรที่จะรัดเข็มขัดนิรภัยนะคะ จนกว่าสัญญาณเข็มขัดนิรภัยจะปิดไปเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะคือยังไม่ต้องรีบลุกขึ้นหรือแบบว่ารีบอะไรกระเป๋าอย่างนี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ส่วนแม่หนูจะไปเที่ยวไหนนะก็ต้องติดตามในเทปต่อไป ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่หนูปากแดงด้วยนะคะ หรือจะคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ Facebook Page แม่หนูปากแดง Instagram tidathip ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะคะ แม่หนูจะพาไปทำอะไรอีกก็ติดตามได้กันในตอนต่อๆไปเลยค่ะ บ๊ายบาย ปิ้งปิ้งก่อน ปิ้งปิ้ง ปิ้งปิ้ง